มีฮอดมวยมีฮอดกล้วยหอม
สวัสดีค่ะฮอดหน้า
ว้าย
ฮอดหน้างานแล้วจ้า
รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะเดียน
เออ
อยู่ไส
อือ เขาจ้างมา
บ่
เขาออกไปหั่น
บ่ มื้อใดดอก วันที่เท่าใดดอก
ต้องหลายมื้อเดะงานนี่เนาะ
กำลังถึงค่ะ กำลังถึงบ้านหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์เรา มื้อนี้ก็มาเบิ่ง อั่น หมอลำระเบียบวาทะศิลป์เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งภาพบรรยากาศกันเนาะจ้ะ บรรยากาศจ้ะ ทางเข้าจ้ะ ทางเข้าหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เรา ว่า
ทางเข้าไปเบิ่งหมอลำบ่แม่นทางเข้าระเบียบวาทะศิลป์ เว้ามันถูกแหน่
<chuckles> อ้าว หาคนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบกับช่องปุ๋ย Channel กันอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สดกันไปเบาๆ
ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่ก็บอกเขาตั่ว
เอื้อ น่ะ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้าเด้อ
บ่ว่าเป็นประเทศลาวประเทศนอก ประเทศหยัง
<chuckles>
กัมพูกงกัมพูชา
ผู้ใด <chuckles> ผู้ใด อั่น อยู่หน้าร้านแล้วขอเสียงแหน่เด้อจ้า คอมเมนต์มารัว ๆ เลยเด้อ คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อ หมดแล้ว ทางเข้าเพิ่นก็เฮ็ดงามงาม ติดไฟก็สวย
ทางเข้าพู้นบ่น่ะเดียนแม่นบ่
เอา อั่น
นี่มั้ง
มึงเปิดกระจกบ่ล่ะ เปิดกระจกเบิ่งได้บ่ <chuckles> โอ้ สวยจ้ะ บ่แม่นเต็มหน้าร้านเบิดแล้วบ่ อาญะเบิดแล้วบ่ อืม มาจ้า มาจ้า คอมเมนต์กันมารัว ๆ เลยเด้อจ้า ผู้ใดมาเบิ่งระเบียบวาทะศิลป์กันแหน่มื้อนี้ อยู่มุมใดทางใดกันแหน่ <chuckles> โย่ สิได้บ่หน้าร้าน เวลานี่ บ่แม่นเต็มอาญะเบิดแล้วบ่ สิทันบ่หน้าร้านเขามื้อนี้ <chuckles> เขาเป็นงานอิหยังวะ งานประจำปีเขาบ่
งานวัด งานประจำปีวัด
โอ้ คนเริ่มหลั่งมาแล้วจ้า
โอ้รถเขาไปพู้นติน่ะเดียน
จักแหล้ว หน้างานเขาอยู่ไส
ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยนำเด้อจ้าเด้อ ของปุ๋ย Channel จ้า หาหม้องจอดรถก่อน
ที่ทางเข้า อั่น งานทางใดรึ รถหม้องจอดรถจอดหยังเขามี อ๋อ ทางในบ่มีเลยแม่นบ่ เราย่างไปเนาะ
อ๋อ
จอดไว้ไสมี
อ๋อ
จ้ะ
หม้องจอดบ่
นี่จอดแถวนี้หาแถวนี้แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทางเข้างานเขาบ่ มาเลยจ้า ผู้ใดฮอด อั่น หน้าร้านแล้วจ้า
บ่แม่นรถยายบูดบ่คันข้างหลัง
คอมเมนต์มารัวๆเลยคอมเมนต์มาคุยกันแหน่เด้อจ้าเด้อ
แม่นอีหลีรถพ่อนาย
ไปจอดไสจอดนี่ได้อยู่ติ
บ่ก็หาหม้องเอาตั่วเนาะ
ติ
ไผเขาสิหาให้เรา
ของกินก็หลายจ้าไส้กงไส้กรอก
ข้างในบ่มีหม้อง
<chuckles>
รถยายบูดอีหลี
ไสคันใด
คันข้างหลัง
เจ็ดเก้านี่แม่นอยู่
อืม
เพิ่นมาแล้วเหรอ
อืม
มาแล้ว มาฮอดไล่ๆกันเรานี่ล่ะเขาสิมาหลังเราตั้งโดนแล้วเราขี่รถช้าเนาะ
อ๋อ มาเลยจ้า เข้ามา เข้ามาคุยกันได้เด้อ เข้ามาคุยกันได้จ้า เข้ามาคุยกับปุ๋ยได้เลยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดกำลังมาแหน่ ผู้ใดถึงแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเด้อจ้าเด้อ
เอาพ่อนายหวัดดีครับ
เอาพ่อนายหวัดดีจ้า
มาเบิ่งนี่นะ
<chuckles> หัวจะมาฮอด
มันบ่มีหม้องจอดทางใน
<chuckles> เพิ่นมากับไผ มาเลยจ้า ผู้ใดเข้ามาช่องปุ๋ย Channel แล้วก็ อั่น ฝากกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำเด้อ กดติดตามนำเด้อ สิได้บ่หม้องจอดบ่มื้อนี้ <laughs> ระเบียบจ้า ระเบียบวาทะศิลป์ ฉันมาแล้วจ้า ว่านะ
หม้องนี้มันจอดห่างกันพู้นเนาะ ซั้นมันจอดได้แค่
เขาบ่มีคน อั่น นี่ให้รถให้เราบ่วะ
ทางพู้นมีหม้องจอดอยู่
เข้าไปนำพญานายนี่ชาติ
โอ้มันไกล
หม้องจอด นี่แหมนี่แหมใกล้ๆนี่มีหม้องจอด
โอ๊ยหาหม้องจอดก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สั่วสิได้เบิ่งเด้อหมอลำ
ไกล ก็เบิ่งแหน่แหมซอยจักอยู่หลืบไสบุ
หน้าร้านอยู่ไสก่อน <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปพลางๆก่อนเด้อจ้าเด้อ
เนี่ยหาเสียบหม้องนี้ได้อยู่นี่
จ้า อย่าเบื่อปุ๋ยกันเด้อ อย่าเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยมันมีหม้องจอดอยู่หม้องนี้อยู่
รถหลายคัก
รถเก๋งคันนี้แหม
หาหม้องจอดก็บ่ค่อยสิมี บ่แม่นหยังเดะ คนมาเบิ่งหลายจ้ะ
เนี่ย จอดบ้านหลังเนี่ย ครับ เขาให้จอดอยู่มั้ง บ่ได้เสียเงินดอก
อืมจอดรถเขามาว่าก็ขอเขา
อ๋อนั่นเด้ มันมีหม้องก็จอดอยู่เดะล่ะหา
มีหม้องจอดอยู่
หาหม้องจอดก่อนจ้า รถหลายคัก คนก็หลาย
ถ้าเขาให้จอดเขานี่ไว้แล้วล่ะกันไว้แล้ว
คนก็มารอเบิ่ง
อืม แพงบ่
อืม มาได้หม้องจอดแล้วจ้า ได้หม้องจอดดีดี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลก์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อจ้า ผู้ใดฮอดหน้าร้านแล้วหรือผู้ใดกำลังมาเนาะจ้าเนาะ ก็ อั่น คอมเมนต์มารัวรัวเลยเด้อ ตอนนี้ อั่น กำลังหาหม้องจอดรถ ตอนนี้ถึง อั่น งาน อั่น หมอลำระเบียบวาทะศิลป์แล้วจ้า อ้อ ได้หม้องจอดเรียบร้อย โรงเรียนจีนแล้วบัดนี้ โอ๊ย เมื่อย กูเปิดไฟแหน่ บ่มีแรง โอ้ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องปุ๋ย <laughs> โอ๊ย ห่ามึงเอ๊ย มาพบกับช่องปุ๋ย Channel กันแล้วอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ไลฟ์สดแบบเบาๆจ้า ตอนนี้ อั่น ได้หม้องจอดรถเรียบร้อยแล้วจ้า อยู่หน้างาน อั่น หมอลำระเบียบวาทะศิลป์เนาะจ้าเนาะ หนีเด็กน้อยมาเด็กน้อยอยู่บ้านก็หลายหลายเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่จักว่าแม่นอิหยัง ทั้งลูกทั้งหลาน <laughs> กูฝากถือแหน่ มึงเฮ็ดหยังอยู่บ่
เฮ้ย
บ่ โอ๊ย ตายแล้ว บ่มีหม้องวาง เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง คอมเมนต์กันมารัวๆเลยจ้า โอ้ หน้า หน้าคือเนียนคือสวยแต่ว่าถืกไฟแหม มึงอย่าเพิ่งล็อกกูเด้อ เก็บของก่อน เก็บของไปเบิ่ง อั่น หมอลำก่อนเด้อจ้า น้ำอันดับแรกจ้ะ ลืมบ่ได้ แล้วก็ผ้าห่มน้อยอันน้อยนิด เรียบร้อยค่ะ มึงเอา มึงให้กูเอาอิหยังวะ
เอาถือถุงนั่นน่ะไปเบิดเลย
โอ้ ถุงน้ำลำไยบ่ อ๋อ มึงก็บ่ถือวะ โอ้โฮ สำมะโนครัว
อันนั้นมันอยู่นั่นนั่นนั่นมันอยู่หลัง
อ้าว โทษ โทษนะเดือน อุ๊ย เออ ปุ๋ยบ่เอาหรอก ขี้คร้านถือว่ะ เอาส่ำนี้ก็หลายแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวเด้อ ปวดหลังวะ
กระเป๋าบุ่มกระเป๋าเงินเบิ่งดีนั่น
โอ้ กูเรียบร้อยแล้ว มา พร้อมแล้วจ้า ผ้าห่มน้อย มึงอย่าลืมเอา อั่น เก้าอี้หมอลำกูเด้อ
ไม่กันสั่นมันคือบอกมา
บ่ บ่เอาดอก มันหนัก โอ้ ส่ำนี้ก็หลายแล้ว ลืมเอากระเป๋าน้อยมา เออ เออว่ะ เอาใส่ในนี่บ่วะ เออ เดี๋ยวกูไม่ เอา อั่น ไม้กันสั่นกูก่อน
ถือแหน่
มีฮอดไม้กันสั่นเด้อบัดนี้นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่ากูก่อน อยู่ไสล่ะ ใส่ได้บ่ ใส่ได้อยู่ ผู้ใดพ้อปุ๋ยก็เอิ้นโลดเด้อจ้า อุ๊ย ไม้กันสั่น เออ เอามึงถืออันนี้ให้กูซั้น อันตะเนาะตะแนะ อื้อ
หลายอันครับ
โอ้ <laughs>
เขาบ่หวง
เออ นาเดียน เจ้าสิไปไสก่อน <laughs> ไปจ้ะ
หมอลำจ้า
ไปเบิ่งหมอลำ ป่ะ ป๊าด อุปกรณ์เบิ่งหมอลำเจ้าแหม สมาคักแท้
ครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวเด้อ อยู่ไสล่ะ แม่ใหญ่เดือน อุปกรณ์เบิ่งหมอลำเจ้าแม่นบ่นี่
เก้าอี้นั่งเด้อจ้า
<laughs> เจ้ากะว่าสิสอด สอดแจ้งเลยแม่นบ่
แจ้งจางปาง
<laughs> มีอุปกรณ์ในการนอนเพิ่นครบครันยิ่งกว่า ไป เข้า ไปหาหม้องนั่งจ้ะ หน้าเวทีคือสิบ่ได้แล้วล่ะ เบิ่งทรงนี่ เต็มอาญะเบิดแล้ว <laughs> ยูฮิว โอ้ โอ้โฮ <laughs> อุปกรณ์ในการเบิ่งหมอลำ เป๊ะเวอร์ พอแล้วจ้า ไปเรา ย่างค่ะ ย่าง ย่างไปหน้าเวทีก่อน ฮะ
เขาหัวหลอก
<laughs> โอ้ คำพันเป็นตาม่วนแท้มาจ้ามา ม่วนจ้าม่วนอยู่ ยายเดือน ยายเดือนก็มา นี่ อยากเห็นยายเดือนบ่ น้าเดือนน้าเดือนน้าเดือน เออ ทักทายดิทักทักทายยายศรีดิ
เออหวัดดี ยายศรีมาเบิ่งหมอลำเด้อ
เอาเพิ่นมาสองคนก็ไม่บูด
มา มาอีกกับผู้หนึ่ง
กับกับข้างหลัง
เออ
ไป
เบิ่ง เบิ่งอุปกรณ์ในการเบิ่งหมอลำเพิ่น เพิ่นเตรียม เพิ่นบอกว่ามื้อนี้สิสอดแจ้งจ่างป่างว่าซั้น ทั้งโต๊ะนอนทั้งสาด โอ๊ย โอ๊ย ตายแล้ว ก็ว่าแม่น อั่น ไปเข้าค่ายหยังวะ จักถืออิหยังแหน่ อุยุอะยะอยู่ ไปจ้ะไป
เขาทางไหนตา
<chuckles> จ้ะ อ๋อ เดิน ย่าง ป้าเอื้อมคิดฮอดเด้อว่าซั่น ป้าเอื้อม โอ้ อะยะ เจ้าสิไปเข้าค่ายอยู่ไสแม่ใหญ่เดือน <chuckles>
เขาค่ายอยู่หน้าเวที
เข้าค่ายอยู่หน้าร้านหมอลำแม่นบ่ <chuckles> อู้ เบิ่งบรรยากาศ
ซอยดาวทำทำเงิน
ของกินเยอะ มา ของกินซะมาหลายแท้
บ้านโนนสว่างตัวนี้
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จำได้
ผมทำงาน
อ๋อจ้ะ
เขาใหญ่ว่าพี่
อ๋อ
ก็บ้านเห็น
จ้ะ <chuckles>
อุ้มไว้ทำ
โอ้ คนหลาย เออ ของกินก็หลาย นี่ ผู้สิเข้า เข้าค่ายพักแรมอยู่หน้าร้าน โอ้ คนหลายคัก เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยปิดเสียงก่อน